สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป .4 นะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ สอนโดยคุณครูณัฐนรีพัฒน์โฉมศรีนะคะ ไปค่ะ ไปกันนะคะ ที่เรื่องแรกของวันนี้เลยนะคะ เรื่องแรกของวันนี้นะคะ คุณครูก็นำเรื่องนะคะที่นักเรียนคิดว่ามันอาจจะเคยเรียนมาแล้วนะคะ คือคำควบกล้ำนั่นเอง คุณครูก็นำเรื่องนี้นะคะ มาทบทวนให้นักเรียนนะคะ เพราะว่านักเรียนบางคนนะคะ อาจจะหลงหลงลืมลืมๆไปแล้วนะคะ หรือนักเรียนบางคนจะมีความรู้ติดตัวนะคะ เพียงแค่นิดเดียวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องคำควบกล้ำอาจจะเข้าใจว่าเจ้าคำควบกล้ำเนี่ยจะมีแค่พวกกอควบกับรอ พอควบกับรอประมาณนี้นะคะหรือมีแค่รอเรือลอลิงวอแหวนเพียงเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาบอกรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับคำควบกล้ำนะคะ เพราะว่าคำควบกล้ำจริง ๆ แล้วอะไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะอ่ะเรามารู้จักกันดีกว่านะคะว่าคำควบกล้ำเนี่ยมันคืออะไรนะคะคำควบกล้ำนะคะก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น 2 ตัวนะคะ เรียงกันประสมสระเดียวกันนะคะ และอ่านออกเสียงพยัญชนะต้น 2 ตัวพร้อมกันนะคะ พยัญชนะต้นตัวควบนะคะ คือพยัญชนะต้นตัวที่ 2 นะคะเป็นเสียงกล้ำนะคะเพียง 3 ตัวเท่านั้นนะคะ หรือที่นักเรียนนะคะเข้าใจเลยก็คือว่าคำควบกล้ำเนี่ยจะมีพยัญชนะต้น 2 ตัวนะคะ เรียงกันจะออกเสียงนะคะ ทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ พร้อมกันนะคะ และที่สำคัญนะคะคำควบกล้ำเนี่ยจะมีเสียงกล้ำนะคะ แค่ 3 ตัวเท่านั้นนะคะ ก็ได้แก่ รอเรือ ลอลิง วอแหวนนะคะอ่ะไปดูนะคะที่ชนิดของคำควบกล้ำนะคะคำควบกล้ำนะคะ จะประกอบไปด้วยคำควบกล้ำแท้นะคะคำควบกล้ำแท้คืออะไรคำควบกล้ำแท้นะคะ คือคำที่มีพยัญชนะต้น 2 ตัว เรียงกันผสมกันนะคะ เวลาอ่านออกเสียงก็จะออกทั้ง 2 ตัวพร้อมกันเลยนะคะ เช่นคำว่า พริก เห็นไหมคะพอรออีกอ พริกต่อมานะคะคำว่ากลอง เห็นไหมคะกลอองกองนะคะ ต่อมาของขวัญเห็นไหมคะขอวออะยอขวัญนั่นเองนะคะเราลองไปดูนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะคำควบกล้ำแท้กันนะคะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ ตรี ช่วยแม่ กวาดบ้านนั่นเองนะคะแม่ปลุกเห็นไหมคะ ครีมให้ตื่นไปโรงเรียนน้าพริ้งทำอาหารอยู่ในครัวแบบนี้นะคะนักเรียนนะคะ พอจะเข้าใจนะคะในส่วนของคำควบกล้ำแท้นะคะคำควบกล้ำแท้นะคะก็คือคำเหล่านี้นะคะครูเชื่อว่านักเรียนนะคะ มีคำสงสัยหรือมีข้อสงสัยอยู่ในใจนะคะ แล้วตัวอื่นๆล่ะ มันก็เป็นคำควบกล้ำไหมคะครูหรือว่าถ้ามันไม่ใช่มันเป็นยังไงวันนี้นะคะ เราจะมาได้เรียนจะมาได้รู้จักกันนะคะ ไปค่ะ ไปต่อนะคะ ไปรู้จักคำควบกล้ำชนิดต่อไปนะคะ คือคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองนะคะคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ คืออะไร คือพยัญชนะต้น2ตัวนะคะ เรียงกันหรือผสมกันค่ะ จะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกเท่านั้นนะคะ หรือเปลี่ยนเสียงไปเลยก็ได้นะคะคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยก็ยังแบ่งออกนะคะ เป็นย่อยๆไปอีก ไปดูกันที่อย่างที่1นะคะ อย่างที่1จะเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ประเภทที่ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกเท่านั้นนะคะได้แก่อะไรบ้างคะ จอ จอ ควบกับรอ ซอ ควบกับรอ สอ ควบกับรอ เห็นไหมคะ สอเสือควบกับรอ นั่นเองนะคะมาดูกันที่ตัวอย่างจะได้เห็นชัดเจนนะคะ ตัวอย่างเห็นไหมคะคำว่าจริงใจ จริงใจอ่านว่าจริงใจเขาไม่ออกเสียงรอเรือเลยนะคะ ต่อมาคำว่าศีรษะ ศีรษะเขาก็อ่านว่าศีรษะรอเรือในใส่ไปเท่ๆเท่านั้นเองนะคะไม่ออกเสียงเลยนะคะ ต่อไปสระน้ำค่ะสระน้ำก็อ่านว่าสระน้ำเห็นไหมคะ ไม่มีใครอ่านนะคะว่าสระน้ำนะคะ ผิดนะคะ เพราะว่ารอเรือจะไม่ออกเสียงดังนั้นก็อ่านแค่สระน้ำนั่นเองนะคะไปต่อกันนะคะ ที่คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ชนิดที่2นะคะ เป็นยังไงชนิดที่2นะคะ ถ้านักเรียนจำไม่ขึ้นใจหรือทำความเข้าใจง่ายๆเลยนะคะ ก็คือคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ที่อ่านแล้วเปลี่ยนเสียงไปเลยนะคะ ก็จะมีได้แก่ทอควบกับรอ จะออกเสียงเปลี่ยนเป็นซอเลยนะคะ ให้จำขึ้นใจเลยทอรอเนี่ยจะออกเสียงเป็นเสียงซอ เสียงซอโซ่นั่นเองนะคะอ่ะเราลองมาดูตัวอย่างกันหน่อยเร็วเห็นไหมคะ นกอินทรีเห็นไหมคะ ไม่มีใครอ่านนกอินทรีนะคะ นักเรียนนกอินทรีเนี่ยอ่านผิดเลยนะคะ อ่านที่ถูกต้องต้องออกเสียงซอโซ่นะคะ นกอินทรีนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ทรุดโทรมเห็นไหมคะทรุดโทรมก็อ่านว่าทรุดโทรมนะคะ เปลี่ยนจากทอรอออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ ไม่อ่านทรุดโทรมนะคะ ผิดนะคะ ต่อมานะคะหาดทรายเห็นไหมคะหาดทรายก็จะออกเสียงทรายนะคะทอรอเนี่ยเป็นซอโซ่นะคะไม่ใช่หาดทรายนะคะ นักเรียนไปดูกันนะคะ ที่ตัวอย่างประโยคนะคะคำควบกล้ำไม่แท้กันนะคะอ่ะไปดูกันนะคะที่ประโยคแรกเห็นไหมคะ เขาเศร้ามากที่แมวของเขาตายคำว่าเศร้าคำนี้เห็นไหมคะสอศาลาควบกับรอเรือจะไม่ออกเสียงรอเรือเห็นไหมคะนะคะ อันนี้ก็เป็นอย่างที่หนึ่งใช่ไหมคะ ควบกล้ำไม่แท้อย่างที่หนึ่งไปดูต่อนะคะ พี่หนิงใส่สร้อยสวย เห็นคำว่าสร้อยไหมคะสอเสือควบกับรอเรือ จะไม่ออกเสียงรอเรือเลยเห็นไหมคะควบกล้ำไม่แท้ต่อมานะคะ ปริมชอบกินพุทราเห็นคำว่าซาคำนี้ไหมคะทอรอออกเสียงเป็นเสียงสอโซ่นั่นเองนะคะต่อมานะคะ เมส่งน้ำพระในวันสงกรานต์คำว่าส่งเห็นไหมคะ รอเรือเราจะไม่ออกเสียงนะคะก็ออกเสียงสอโองอส่งแบบนี้เลย ยากไหมคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาสรุปง่ายๆนะคะสำหรับคำควบกล้ำนะคะ มาสรุปง่ายๆนะคะสำหรับคำควบกล้ำนะคะคำควบกล้ำนะคะ มีอยู่ด้วยกันนะคะ2อย่างนะคะคือคำควบกล้ำแท้คำควบกล้ำแท้นะคะ แล้วก็คำควบกล้ำไม่แท้นะคะคำควบกล้ำแท้เนี่ยคืออะไรคะให้จำขึ้นใจเลยก็คือคำที่มันออกเสียงพยัญชนะต้น2ตัวพร้อมกันเลยนะคะ ส่วนคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยจะแบ่งไปเป็น2อย่างค่ะนักเรียนค่ะแบ่งไปเป็น2อย่างนะคะ คืออะไรอย่างแรกก็คือพวกตระกูลจอควบรอซอควบรอสอเสือควบรอสอศาลาควบรอแบบนี้นะคะ เขาจะไม่ออกเสียงรอเรืออย่างที่คุณครูบอกไปข้างต้นนั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคืออะไร อีกอย่างหนึ่งคือพวกที่ตระกูลทอลอนะคะ จะออกเสียงเป็นเสียงซอโซ่นั่นเองค่ะ พอเข้าใจใช่ไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะนะคะ งั้นคุณครูขออนุญาตเปลี่ยนเรื่องนะคะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ วันนี้เราก็จะเรียนด้วยกัน3เรื่องนะคะ เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือเรื่องของมารยาทในการอ่านนะคะ หลายคนก็พอที่จะมีความรู้นะคะ ในเรื่องของมารยาทในการอ่านพอสมควร วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของมารยาทในการอ่านนะคะมารู้จักนะคะมารยาทการอ่านนะคะมารยาทในการอ่านสิ่งแรกเลยนะคะ ในการอ่านนักเรียนนะคะ ต้องมีสมาธิในการอ่าน อ่านอย่างตั้งใจอ่านอย่างตั้งใจนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนเวลาอ่านเนี่ยนักเรียนต้องนั่งอ่านในท่า สบายนะคะ ตัวตรงสุภาพนะคะ และที่สำคัญนะคะ ในการอ่านเนี่ยนักเรียนนะคะไม่ควรใช้ดินสอ ปากกา หรือสีต่างๆนะคะ ขีดเขียนสิ่งใดลงในหนังสือ เพราะอะไรคะ เมื่อเราขีดเขียนนะคะ อะไรก็แล้วแต่ลงไปในหนังสือเนี่ย จะทำให้หนังสือของเราเป็นไงคะ ไม่สวยงามไม่เรียบร้อยนะคะ แล้วยิ่งหนังสือของเราเนี่ยจะต้องเป็น หนังสือมรดกตกทอดให้กับ น้องๆในรุ่นต่อไปด้วย ดังนั้นเราข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ ไม่ควรนะคะ ต่อมานักเรียนไม่ควรพับหน้าต่างๆของหนังสือค่ะ เพราะอะไรคะ เมื่อพับนะคะไปเรื่อยๆ จะทำให้หนังสือของเราหนึ่งละค่ะ เป็นรอย เป็นรอยมากๆนะคะ เพื่อพับกันมากๆแล้ว กระดาษก็จะขาดด้วยค่ะ นักเรียนค่ะ ทำให้หนังสือของเราอาจจะชำรุดได้นะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนไม่ควรฉีกนะคะ ส่วนใดส่วนหนึ่งของหนังสือเลย เพราะอะไรคะ เมื่อถ้าเราฉีกส่วนใดส่วนหนึ่งหรือหน้าใด โอ้ฉันชอบหน้านี้จังเลย ฉันฉีกหน้านี้ไป แบบนี้นะคะ ก็ทำให้เนื้อหาในหนังสือ หรือข้อความในหนังสือนะคะ มันขาดหายไป ข้อความหรือเรื่องราวในหนังสือเล่มนั้นก็จะขาดหายไปไม่ครบถ้วนนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็สำคัญนะคะ ไม่ควรเลยนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนจะได้ยินนะคะ การพูดนะคะของครูให้นักเรียนอ่านในใจนะลองจินตนาการสิคะ สถานที่ใดของโรงเรียนบ้างคะที่นักเรียนควรจะอ่านในใจ มีใครคิดออกบ้างไหมคะ ห้องสมุดนั่นเองค่ะ เพราะว่าห้องสมุดนะคะ จะต้องเป็นห้องที่เงียบ เพราะว่าทุกคนจะเข้าไปใช้บริการนะคะ จะเข้าไปใช้บริการในการอ่านหนังสือ ดังนั้นนักเรียนควรไหมคะ ที่จะอ่านออกเสียง ไม่ควรใช่ไหมคะ เราก็ต้องอ่านในใจ นะคะ ไม่ให้เสียงดังรบกวนผู้อื่นนะคะ ต่อมานะคะ การหยิบหนังสือนักเรียนควรจะต้องหยิบอย่างเบามือนะคะ เบามือมากๆเลย ไม่ควรไปหยิบแรง เพราะว่าถ้าหยิบแรงปุ๊บหนังสือของเราขาดขึ้นมา เกิดความเสียหายนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ควรกางหนังสือคว่ำลงนะคะ นักเรียนจะเห็นจากสันหนังสือรู้จักสันหนังสือไหมคะ เขาจะมีการทากาวแล้วมีการเย็บไว้ ถ้าเราเปิดหน้าปุ๊บแล้วเรากางคว่ำลงปุ๊บ นักเรียนเผลอไปนั่งทับเอามือไปกดนะคะ จะทำให้หนังสือเราเยะกลางได้เลยรู้จักคำว่าเยะไหมคะ ฉีกกลางหรือหักกลางได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ควรเล่นกันขณะอ่านหนังสือค่ะนักเรียน ถ้าเล่นไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วยนักเรียนจะ มีสมาธิในการอ่านไหมคะ ก็ไม่มีใช่ไหมคะ ไปต่อกันที่มารยาทการอ่านนะคะ นักเรียนนะคะ ไม่ควรทานขนมนะคะ หรืออาหารนะคะ ในขณะอ่าน เพราะอะไรคะหนึ่งเลยคือนะคะ ถ้าขนมหรือน้ำหรืออาหารอะไรก็แล้วแต่ ที่นักเรียนรับประทานเนี่ย ร่วงหรือหกลงใส่หนังสือของเรา ก็จะทำให้หนังสือของเราเป็นไงคะ เปื้อนเปอะได้นะคะต่อมานะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่า เราอ่านหนังสือไปด้วย เราเขียนหนังสือไปด้วย และเรากินขนมไปอีกเป็นไงคะ อาจจะทำให้ขนมเนี่ยติดคอไปได้นะคะ นักเรียนค่ะติดคอไปด้วยในขณะที่เรากำลังอ่านนะคะ ต่อมานะคะไม่ทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ ระหว่างการอ่านหนังสือนะคะ เช่นการอะไรคะฟังเพลงนะคะ ดูโทรทัศน์นะคะ เพราะอะไรถ้าเราอ่านหนังสือไปด้วย เราดูโทรทัศน์ไปด้วย เราฟังเพลงไปด้วย นักเรียนมีสมาธิในการอ่านไหมคะ ก็ไม่มีนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องเลือก นะคะ เลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง ถ้านักเรียนจะฟังเพลงก็ฟังเพลงให้มันจบก่อน แล้วค่อยกลับมาอ่านหนังสือ หรือจะดูโทรทัศน์นะคะ ก็ดูโทรทัศน์ให้มันจบก่อนแล้วค่อยมาอ่านหนังสือ หรือจะอ่านหนังสือให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปฟังเพลงหรือไปดูโทรทัศน์แบบนี้นะคะ ต่อมาข้อนี้สำคัญนะคะ นักเรียน คือไม่อ่านเอกสารนะคะ หรือข้อความของผู้อื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะอันนี้เป็นมารยาทสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีเจ้าของทั้งหมด ถ้ารวมถึงเอกสารหรือจดหมายหรือข้อความอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรานะคะไปอ่าน หนังสือหรืออ่านข้อความอ่านจดหมายนะคะ โดยที่เราไม่ได้รับการอนุญาต ถือว่าเป็นการเสียมารยาทอย่างมากเลยนะคะ ดังนั้น ต้องรอให้เจ้าของนะคะ เขาเป็นไงคะ เขาอนุญาตให้เราอ่านก่อนนะคะ เราถึงจะสามารถอ่านได้ในข้อความนั้นๆนะคะอันนี้นะคะเป็นความรู้ติดตัวนะคะ ให้นักเรียนไปปรับใช้นะคะ ต่อมานะคะ เมื่ออ่านหนังสือเสร็จนะคะ นักเรียนควรเก็บให้เป็นทาง ไม่ใช่แค่หนังสือนะคะ นักเรียนค่ะรวมถึงการทำการบ้านนะคะ ไม่ว่านักเรียนจะทำการบ้านหรืออ่านหนังสือนะคะ บริเวณไหนของบ้าน นักเรียนก็ต้องจัดเก็บหนังสือนะคะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่ว่า วันนี้นะคะทำการบ้านภาษาไทยหน้าบ้านนะคะทำเสร็จแล้วทิ้งไว้ตรงนั้นเลย ตกดึกนะคะ มาทำการบ้านวิชาวิทยาศาสตร์นะคะนักเรียนก็ทิ้งไว้ตรงนั้น แล้วพอเวลาเราจะใช้ขึ้นมาเป็นไงคะ หนังสือหรืออุปกรณ์ต่างๆของเราจะครบถ้วนไหมคะ ก็ไม่ครบถ้วนเพราะว่าจะใช้ทีก็หาที เพราะว่าเราไม่เก็บให้มันเป็นที่เป็นทางนะคะ เมื่อเราเก็บนะคะ เราก็ต้องวางต้องเก็บอย่างระมัดระวังด้วย ยิ่งช่วงนี้เป็นฤดูเลยคะฤดูฝนใช่ไหมคะ อาจจะวางอาจจะเก็บตรงไหนในสถานที่ที่มันทำให้ฝนสาดได้ทำให้หนังสือของเราเปียกได้ เพราะหนังสือของเราทำมาจากกระดาษเนาะ เมื่อเปียกนะคะ หนังสือของเรามันก็จะพองใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนก็ต้องวางในที่แห้งสะอาดนะคะ และที่สำคัญอันนี้นะคะ เมื่ออ่านหนังสือเนี่ยนักเรียนต้องดูให้มันถูกที่ถูกเวลาด้วยนะคะ ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่นะคะ พานักเรียนไปสถานที่หรือไปงานอะไรนะคะ นักเรียนก็ไปอ่านหนังสือนะคะ ในสถานที่ในงานนั้นๆนะคะ มันก็ทำให้นักเรียนเป็นไงคะ เพราะงานอย่างเช่นไปงานบวชน่ะ แล้วนักเรียนก็ไปอ่านหนังสือในงานบวช มันต้องมีเสียงเครื่องไฟเสียงอะไรก็แล้วแต่นะคะ รบกวนเราเยอะแยะไปหมดเลย นักเรียนจะอ่านรู้เรื่องไหมคะ ก็ไม่รู้เรื่องนะคะ ดังนั้นคุณครูก็ฝากนักเรียนด้วยนะคะ ในเรื่องของมารยาทในการอ่านนะคะให้นักเรียนนะคะนำไปประพฤติปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตัวนักเรียนสูงที่สุดและก็มากที่สุดนะคะสำหรับนะคะคุณครูนะคะก็มีการบ้านนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอักษรควบนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดของตนเองนะคะดูนะคะ แบบฝึกหัดที่ลงวันที่ 23อะค่ะ ที่ชื่อเรื่องว่าเรื่องอักษรควบอะค่ะ ให้นักเรียนนะคะไปทำมาหนึ่งหน้าเนาะ เพราะว่าคุณครูสอนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของอักษรควบนะคะ ควบกล้ำแท้ ควบกล้ำไม่แท้นะคะ ให้นักเรียนไปทำมาหนึ่งหน้าเท่านั้นนะคะ หน้าหลังที่เป็นเรื่องอักษรนำยังไม่ต้องทำนะคะทำแค่เรื่องที่เป็นอักษรควบก่อนนะคะตามที่เราตกลงกันเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนกัน 3 เรื่องนะคะ ด้วยการผ่านไปแล้วมา 2 เรื่องนะคะ ไปต่อกันที่เรื่องต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่คุณครูอยากจะนำขึ้นมาเสริมให้นักเรียนนะคะ เป็นความรู้นะคะ เพิ่มเติมติดตัวนะคะเนื่องจากวันเสาร์นี้นะคะจะเป็นวันนะคะที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันอาสาฬหบูชาค่ะนักเรียนนะคะสำหรับปีนี้นะคะ วันอาสาฬหบูชาเนี่ยจะตรงกับวันเสาร์นะคะที่ 24 นะคะกรกฎาคมนะคะ ตรงกับขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ปีฉลูนะคะ เรามารู้จักนะคะ ประวัติวันอาสาฬหบูชากันหน่อยเร็วดีกว่าค่ะ ประวัตินะคะวันอาสาฬหบูชาเนี่ยได้รับการยกย่องนะคะ ให้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ เนื่องมาจากอะไรคะ มีเหตุการณ์สำคัญนะคะ เกิดขึ้นวันที่ขึ้น 15 ค่ำนะคะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเมื่อขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 นะคะ นั่นก็คือวันอาสาฬหปุรณมีดิถี หรือวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะนะคะ 45 ปีก่อนพุทธศักราช ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะคะ เมืองพาราณสี แคว้นมคธนะคะ ซึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นครั้งแรกนะคะ เป็นปฐมเทศนา คือธรรมจักรกัปปวัตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์นั่นเองนะคะ และสำหรับนะคะ ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเนี่ยแท้จริงนะคะ แปลว่า สูตรของการหมุนวงล้อแห่งพระธรรม ให้เป็นไปนะคะ มีความหมายโดยย่อที่สุด 2 อย่างนะคะ ที่บรรพชิตนะคะ ไม่ควรประพฤติปฏิบัติคือ การประกอบตนให้อยู่ในความสุขของกามนักเรียนเข้าใจคำว่ากามไหมคะกามก็คือเกี่ยวกับเรื่องเพศนะคะคือการประกอบตนให้อยู่ในความสุขของกามเนี่ยคือไม่ควรนะคะไม่ควรที่จะไปหมกมุ่นเรื่องเพศนะคะบรรพชิตก็คือพระเนี่ยต้องละวางแล้วเพราะว่าเรื่องของกามเนี่ยมันเป็นธรรมอันเลวของชาวบ้านนะคะเป็นของปุถุชนนั่นเองนะคะไม่ใช่ของพระอริยะ และ ประกอบไปด้วยประโยชน์ที่สุดอีกทางหนึ่งนะคะก็คือการประกอบการทรมานตนให้เกิดความลำบากนะคะเพราะว่าพระพุทธเจ้านะคะท่านทรงลองมาหมดแล้วค่ะนักเรียนค่ะลองทั้งการอดอาหารอดน้ำนะคะจนผอมแห้งแรงน้อยพระพุทธเจ้านะคะก็ไม่ได้ทำให้พระพุทธเจ้านะคะถึงขั้นตรัสรู้ได้พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงลองมาแล้วทำให้พระองค์ทรงรู้ว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะคะดังนั้นนะคะก็ไม่ควรทำให้ตนเองนะคะเกิดความยากลำบากนะคะ สำหรับกิจกรรมนะคะที่พุทธศาสนิกชนนะคะพึงปฏิบัตินะคะในวันอาสาฬหบูชานี้นะคะ วันอาสาฬหบูชาเนี่ยเนื่องด้วยนะคะเขาจะถูกประกาศให้เป็นวันหยุดราชการทั่วประเทศเลยค่ะเพื่อที่อะไรคะเพื่อที่พุทธศาสนิกชนพุทธศาสนิกชนก็คือใครคะก็คือเราเนี่ยแหละค่ะ ประชาชนทั่วไปเนี่ยค่ะรวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ย และก็พระสงฆ์นะคะประชาชนทั่วไปจะประกอบพิธีต่างๆนะคะเพื่อบูชารำลึกถึงพระรัตนตรัยและเหตุการณ์สำคัญนะคะดังกล่าวนะคะ เหตุการณ์สำคัญดังกล่าวนะคะที่ถือได้ว่าเป็นวันพระนะคะ พุทธองค์นะคะได้ทรงแสดงธรรมเทศนานะคะเป็นหลักธรรมนะคะ ที่ทรงตรัสรู้นะคะเป็นครั้งแรกนะคะซึ่งกิจกรรมต่างๆนะคะที่จัดขึ้นในวันอาสาฬหบูชานะคะก็ได้แก่อะไรคะการทำบุญตักบาตร การเข้าวัดนะคะไปฟังธรรมไปเวียนเทียนนะคะการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมแล้วก็รวมถึงการร่วมกิจกรรมของสถานศึกษานั่นเองนะคะถ้าโรงเรียนเรานะคะเปิดนะคะหรือช่วงนี้นะคะตรงกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะโรงเรียนของเราก็เป็นไงคะก็จะมีกิจกรรมนะคะให้นักเรียนนะคะไปบำเพ็ญประโยชน์ที่วัดใช่ไหมคะสวมชุดขาวไปทำบุญไปเวียนเทียนกันที่วัดนั่นเองเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับปีนี้ก็ให้นักเรียนนะคะไปร่วมกิจกรรมนะคะในวันอาสาฬหบูชาที่บ้านนะคะสำคัญที่สุดนักเรียนก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วยเพราะว่าสถานการณ์ในปัจจุบันตอนนี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะคุณครูก็ฝากนักเรียนด้วยเนาะ สำหรับแนวทางนะคะการส่งเสริมนะคะวันอาสาฬหบูชาเนี่ยนักเรียนนะคะจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมวันอาสาฬหบูชาได้อย่างไรนะคะก็คือหนึ่งเลยคือนะคะละเว้นอบายมุขทุกประเภท นักเรียนยังเด็กอยู่นะคะนักเรียน ไม่มีอยู่แล้วเนาะที่จะต้องไปข้องเกี่ยวกับอบายมุขนะคะ นักเรียนก็อาจจะเตือนนะคะ ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่หรือ คนที่อยู่บริเวณบ้านเรานะ วันนี้วันพระนะ เพราะวันอาสาฬหบูชาเนี่ยเขาจะจัดว่าได้เป็นวันพระใหญ่นะคะ ชวนกันนะคะ ให้มาละเว้นอบายมุขอบายมุขก็คืออะไรคะพวก เหล้าบุหรี่สิ่งเสพติดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคะการพนันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขานับว่าเป็นอบายมุขหมดเลยเนาะให้ละเว้นนะคะ ทุกประเภทเลยนะคะ เอาเวลานะคะ เวลานั้นนะคะ มาเข้าร่วมปฏิบัติธรรมดีกว่า เพื่อดำเนินตามหลักคำสอนดีกว่านะคะ แล้วก็ส่งเสริมนะคะ ให้มีการทำทาน ในวันอาสาฬหบูชานะคะ การทำทานนี้ไม่จำเป็นต้องเอาสิ่งของของเราหรืออาหารไปแบ่งเขาได้อย่างเดียวนะ มีหลากหลายนะคะ รวมถึงอะไรคะ งานที่คุณครูมอบหมายให้นักเรียนไปรับสมุดภาษาไทยนะคะ ที่ห้องพักครูบนโต๊ะของครูนายแบบนี้นักเรียนก็สามารถนะคะทำทานโดยการเอาไปเผื่อเพื่อนนะคะ บ้านฉันนะคะ ผ่านคนนั้นคนนี้ก็หยิบสมุดนะคะ ไปเผื่อเพื่อน เอาไปให้เพื่อนที่บ้าน มีน้ำใจซึ่งกันและกันแบบนี้นะคะ ก็สามารถเป็นการทำทานได้ด้วยนะคะ ดังนั้นวันอาสาฬหบูชาเนี่ย จึงถูกจัดขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการระลึกนะคะ ถึงวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญของพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ เพื่อให้ชาวพุทธนะคะ ต่างระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ และยึดมั่นในหลักความดีนั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะวันอาสาฬหบูชาเนี่ยคุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนไปทำนะคะ การบ้านนักเรียนจะเห็นไหมคะ แบบฝึกหัดเปิดแบบฝึกหัดนะคะวันเปิดแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ ที่ลงวันที่ไว้ว่าวันที่ 22 กรกฎาคมค่ะ ที่เป็นรูปพระเนาะจะเขียนไว้เลยค่ะ สื่อวันอาสาฬหบูชาให้นักเรียนนะคะ ฟังคุณครูบรรยายเรียนกับคุณครูแล้วให้นักเรียนเขียนรายละเอียดลงไปนะคะ ในใบความรู้นี้หรือก็ใบงานนี้นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนด้วยปากกาให้สวยงาม และก็ตกแต่งให้เรียบร้อยเอาให้สวยงามที่สุดเลยนะคะ และก็ตัดกรอบนอกนะคะ แล้วก็พับมาให้สวยงามนะคะ ตัดออกจากกระดาษได้เลยนะคะ ใส่แฟ้มมาส่งคุณครูนะคะ วันที่ 4 สิงหาเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ ขอขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ วันที่ 27 นะคะ กรกฎาคมนะ หยุดยาวเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เข้าร่วมกับกิจกรรมนะคะวันสำคัญทางศาสนาและอย่าลืมดูแลตนเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ